ดื่มช้างศึกก่อน เผื่อเสียงจะดีขึ้น ให้ฉันนั้นได้บอกเธอสักคำ พูดในวันที่จำต้องจาก อยากให้รู้ว่ารักเธอมากและจะรักรักตลอดไป เกิดชาตินี้หากได้พบเจอ เกิดชาติหน้าค่อยฟังกันใหม่ วันนี้ใจสลาย ยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกัน คนรักกันยี่ฟ้าดินถึงไม่เข้าใจ ร้องผิดอีกแล้วนะฮะ แต่ไม่เป็นไร ยอมจำนนให้ฟ้าดินนะฮะ ยอมแล้ว แต่ ก็ยังรักอยู่นะ